안녕하세요 여러분 Learnkorean2gether. 오늘은 아침부터 지금까지 비 많이 와요. 그리고 제가 알레르기가 있어요. ก็สวัสดีทุกท่านนะครับกับ Learnkorean2gether นะครับในตอนนี้นะครับก็ มาต่อให้กับข้อมูลหลังจาก บทเดิมนะครับที่ยังค้างกันอยู่ก็คือตัวอักขระคู่ วันนี้ก็อัพลงให้แล้วนะครับแต่ว่าวันนี้ พอดี เป็นภูมิแพ้นิดนึงนะครับ เสียงก็อาจจะ ไม่ดีเหมือนหน้าตานะครับไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับคนที่ยังไม่กดติดตามหรือว่ากด ตามจากทางเพจก็ได้นะครับ แล้วก็ นะครับวันนี้เพิ่มวิธีการอ่านให้ด้วยนะครับ ก็ คิดว่าง่ายที่สุดแล้วนะครับสำหรับคนที่ไม่เข้าใจก็สามารถ คอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับ หรือว่า สอบถามเข้าไปทางเพจได้นะครับ ถ้าที่อธิบายยังไม่ค่อยตรงเท่าไหร่นะครับ ก็พยายามทำให้ง่ายที่สุดแล้วนะครับผม แล้วก็สำหรับคนที่ช่วย กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ไงก็ ขอบคุณที่ดูวิดีโอนะครับผมวิดีโอผาจุชซอคำซามิดานะครับ เดี๋ยวไปดูบทเรียนกันเลยนะครับผมอันยอง สวัสดีนะครับผมวันนี้พบกับตอนที่2นะครับตามที่สัญญากันไว้นะครับ กับบทล่าสุดที่เราพูดถึง ตัวอักษรสระส่วนหนึ่งแล้ว อันนี้ที่ค้างให้อยู่ก็คือ อักษรคู่นะครับ ที่สัญญาไว้ว่าเดี๋ยวจะมาต่อกันวันนี้ก็ ครับทำตามสัญญานะครับ ตัวอักษรคู่ที่เหลือนะครับ ก็มีทั้งหมดนะครับ 5 ตัวนะครับ 5 ตัว ก็ โดยนะฮะเราจะเรียกว่า ตัวแรกนะครับก็คือ ซังคียอกนะครับ ซังคียอก ขอเขียนสระไว้ก่อนแล้วกันนะครับสระอาสระ ขอสีนี้ละกันนะครับโดนใจ โอเค ก็เขียนอย่างนี้ ซังคียอก รู้สึกคุ้นๆไหมครับ ก็ต้องคุ้นนะเพราะว่าตัว ซังคียอกนี่ ก็เหมือนเอาคียอก2ตัวมาเขียนต่อกันเพราะว่าซังแปลว่าคู่นะครับซังแปลว่าคู่ ซังคียอกนี่ก็ เขียนแล้วจะออกเสียงเหมือนกอไก่นะฮะอย่างกับสระอาใช่ไหมครับ ก็เป็นก้านะฮะก้า อย่าง จะมีคำหนึ่งครับคำนี้ ครับ เดี๋ยว ใหญ่ไปโอเค ขออนุญาตเขียนใหม่ เรายังไม่เรียนวิธีการอ่านนะ เดี๋ยวทำให้ดูนะครับ ยังจำสระกันได้เนาะนี้ตัวอีอึงใช่ไหมครับ แล้วก็ สระอา อ่านมาอา เติมนีนเข้าไปนีนก็เป็นอันนะฮะ อ อา โนอันอันฮะอัน ลบออกก่อนอันนะฮะอันนี้อันใช่ไหมครับ ด้านล่างนี่ก็คือตัวสะกดนะตัวสะกด ตัวสะกดครับ อัน ถ้าอ่านตามตัวก็จะเป็นอันนยองใช่ไหมฮะแต่จะเป็นอันยองอันยอง นิยอจำได้ไหมเมื่อวานนิยอ นิยอ นิยองครับอันยองอันยอง อันยอง ฮา ชิมโอ้โหไม่พอจริง อ่ะพูดให้ฟัง เขียนใหม่อันยอง อัน ยอง ฮา ชิม นี่ กะอันยองอาชิมิกา ว่าการทักทายแบบสุภาพมากๆนะครับ อันนี้คือการ อะไรนะชักแม่น้ำทั้ง18เพื่ออธิบายให้ฟังนะฮะคือการเอาเสียงกาอันยองฮาชิมิกา ก็ อย่างของเกาหลีเวลาถามก็คือเขาขึ้นเสียงสูงนะฮะ ก็ เวลาตอบก็ตอบคำเดิมนี่แหละแต่เสียงปกติโอเค สั่งคีย์ออกไป ต่อไปสั่งที่กึดครับ ออกว่า ตา ตา ตานะฮะโอเค ไปแล้วกันเดี๋ยว เพราะว่า เดี๋ยวจะเอื่อยนะฮะต่อไปก็คือ สั่งพิบฮะสั่งพิบ อันนี้สาวๆอาจจะไม่ค่อยชอบเพราะออกเสียงว่า ป้าฮะ มีใครเป็น ชอบไหมครับป้าฮะ ก็ ต่อไปครับ สั่งซีอดฮะ สั่งซีอด ออกเสียงว่า ชะครับ ชะ โอเค ต่อไปครับ ก็สั่งชีอึดครับ สั่งชีอึด ก็ออกเสียงว่าจ้านะครับ โอเคครับ เริ่มจาก เมื่อกี้ทั้งหมดนะฮะ5ตัว ซังคียอก ซังทีกึด ซังพิบ ซังซิอด แล้วก็ ซัง ชืด โอเค คราวนี้ หลังจาก อักขระครบหมดแล้ว เดี๋ยวก็จะมาสอนวิธีการเขียนกับอ่านนิดนึงนะครับ ก็ง่ายๆเลย เอาเริ่มจากคำที่ มีตัวสะกดด้วยละกัน โอเค คำว่าคำซาฮัมนิดาแล้วกันครับ คิยอก คา จำได้ไหมครับคาแล้วก็ มีอึม คำเขียนไม่สวยเท่าไหร่ ไม่ใช่ประเด็น คำโอเค ซานะ ฮับ นิดาคำนี้แปลว่า ขอบคุณนะครับคำซามนิดา บางคนอาจจะสงสัยว่า ตรงนี้ เขียนว่า มีพี่ไม่ใช่เหรอ ต้องอ่านเป็นฮับนิดาหรือเปล่านะฮะแต่ว่าตรงนี้เขาก็ มีกฎนะฮะมีกฎขึ้นมาเล็กน้อยก็คือ ถ้าปีอึบนี้เจอกับนีอื่นตรงนี้แล้วด้านหลังนี้เป็นสระนะฮะ ตัวนี้ก็จะอ่านเป็นคำนะฮะ ตรงนี้สำหรับกฎพวกนี้ยิบย่อยเดี๋ยว ก็มาดูเป็นเคสไปแล้วกันนะครับเป็นกรณีไปเพราะว่า มันจะมีบางตัวที่ มันจะออกเสียง ต่างไปบ้างนะครับก็ค่อยมาดูกันอีกทีนึงแล้วกันนะครับ อันนี้ไม่งงนะเดี๋ยวลอง อธิบายแพทเทิร์นตรงนี้ให้ฟังนิดนึง อันนี้สระใช่ไหมครับตัวที่หนึ่ง ตัวขระนะฮะคอ อา คำเห็นไหมฮะ ตัวสะกด แล้วก็ เสียซา ฮาใช่ไหมฮะฮาแล้วก็ฮามนิดา โอเค ดูลองดู ต่อไปนะฮะต่อไป คำว่า อันนี้ คนน่าจะ ชอบนะฮะ ชี ชิก ตา ตังชิกตังฮะ โรงอาหารร้านอาหารฮะชิกตังชิกตัง ชิกตัง ชิกตังฮะ อันนี้ก็ ลองดูเป็นทีละคำไปนะฮะ เดี๋ยว โอเค C ใช่ไหมฮะ C แล้วก็คียอกชิก ที่กึดครับ อา ตังครับ ตัวสะกดอยู่ด้านล่างครับ ตัวสะกดอยู่ด้านล่าง นี่คือตัวสะกดนะครับ โอเค คราวนี้ มาดูตัวอย่างต่อไปกันดีกว่า 식당 เมื่อกี้ 식당 ก็บวกกับ คาแล้วกันนะฮะ เมื่อกี้ได้ 식당 แล้วเนาะ 식당 คาโย ไปโรงอาหารนะครับ คาโย อันนี้สระโย จำได้ไหมครับ โอเค คิดว่าคงไม่ยากนะครับ หรือถ้าใครติดตรงไหนก็ทิ้งข้อความไว้นะครับ หรือว่าส่งคำถามที่สงสัยนะฮะ ไว้ใต้ช่องนะฮะ คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะพยายามตอบคำถามให้ครบทุกคนนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามที่ช่อง YouTube นะครับ สำหรับใครที่กดแล้วนะครับ กดแชร์ กดไลค์ให้ขอบพระคุณเป็นอย่างมากนะครับ ขอบคุณที่ดูวิดีโอนะครับ ครับ 기도 봐주셔서 감사합니다 นะครับ ก็แล้วครั้งหน้าพบกันใหม่นะครับ 다음에 다시 만나요 นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนอีกครั้งนะครับผม 안녕.